ก็มาเปิด อินเทอร์เน็ตดูเมืองอุดรเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับน้องฝน มีรถขายไอติมนะครับ แล้วก็ตำรวจ <laughs> ขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็มีตึกนะครับเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว
青空と顔
แล้วก็มี
が
โรงแรม อะไรเนี่ยครับ มีรถกระบะสมัยก่อน
今も君の家が見える。
เล่นสงกรานต์กันนะครับ ธนาคารกรุงศรี
草原の中はしゃいでる
วัด
無邪気な子
ต่างๆนะครับ รถสำล้อ
思い切
นี่ตลาด
り
ตรงไหนก็ไม่ทราบนะครับ
君はいない。
เออ โรงหนังภาพยนตร์นะครับ น่าจะไม่เคยเห็น โอ้ หอนาฬิกาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ น้องฝน
ては
เป็นภาพที่
いた。
สวยงาม ดูแล้วก็คิดถึงครับ น้องฝน
大切な君はいないから。
มีหนัง เรื่องอะไรเนี่ยครับ <laughs> โรงภาพยนตร์เดี๋ยวนี้ที่ ไม่มีแล้วนะครับ
どんな時にでも
กลับมาที่หอนาฬิกา
寂しいと決して言え
<laughs> ที่เลี้ยว โรงเรียนดอนบอสโก
たか。
ครับผมมีช้าง <laughs>
今でもそんな君はいないか。決して言葉にできないくらい
รถเมล์แบบนี้ก็ ไม่เห็นแล้วนะครับน้องฝน มีจักรยาน
大切な
อุดรโฮเทล
何かが
อยู่ตรงไหนเอ่ย
あって
อภิมหา โรงภาพยนตร์เยอะมากนะครับ ที่อุดร
決してそれを離さ
ร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ น้องฝน
ずに命削って
สวยงาม
までも
ถนนกว้างใหญ่มากครับ
今でも
เป็นเมืองที่
誰かを守
มีความเจริญทางด้าน
っていないか。
การคมนาคมนะครับ ครับ จะจบยัง <laughs> ครับ รถสามล้อครับผม แล้วก็กุมภาวาปีอุดรนะครับ เนี่ยที่เพื่อน ไอชายมันอยู่ที่เนี่ยครับ สถานีรถไฟ <laughs> ใกล้บ้านน้องฝนแล้วนะครับ เฮ้ย เด็กสามคนนี้โตหรือยังครับ
夢をむ人生
ครับ
より
ดูภาพเก่าๆของเมืองอุดรนะครับ
大地と共に生き
เป็นความทรงจำที่มีการบันทึก
たい。風の中
แต่ละช่วงอายุคนนะครับ
輝いている君を見ていたい。
สวยงามมากๆครับ President
道
โรงแรม President
歩いていたい。
ครับ สงสัยอัดนานเดี๋ยวเมมมันจะเต็มนะครับน้องฝน
ない青春
โอเคครับ
に。